ไปแลกกันในส่วนกระบี่กันบ้างนะครับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่กระบี่ก็มีผู้มีสิทธิ์เนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับก็คึกคักเหมือนกันนะทั้ง3หน่วย ของจังหวัดกระบี่ครับ ที่เลือกตั้งกลางเขตเลือกตั้งที่1หอประชุมโรงเรียนอนุบาลกระบี่นะครับผู้ใช้สิทธิ์นะครับนะเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตเนี่ยในกระบี่บรรยากาศคึกคักเลยนะครับประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามารอกันแลรายชื่อกันเลยซึ่งกกต.กระบี่ก็เตรียมโบสติดรายชื่อโซ่แบบแบ่งเขตจังหวัด400เขตนะครับแล้วก็รายชื่อของพรรค ที่จะเลือกนะครับหน่วยงานมี QR code สำหรับสแกนเพื่อค้นหน้าชื่อลำดับชื่อตัวเองได้เร็วขึ้นเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งครับ
ค่ะ ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารหลักฐานแสดงตนอื่นๆมาแสดงความพร้อมในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่าหวังจะเลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศส่วนบรรยากาศทั่วไปก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้จัดสถานที่เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าซ่อล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งเนี่ยแบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่1นะคะอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลกระบี่ท่าเรืออำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เขตเลือกตั้งที่2ค่ะหอประชุมโรงเรียนอ่าวลึกประชาสั้นอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่แล้วก็เขตเลือกตั้งที่3ค่ะหอประชุมโรงเรียนคลองทอมรัฐรังสั้นนะคะอำเภอคลองทอมจังหวัดกระบี่ทางนี้จังหวัดกระบี่เนี่ยมีผู้มาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ารวม 6,467 คนแบ่งเป็นนอกเขต 6,440 คนแล้วก็ในเขตเลือกตั้ง
ครับ
27 คนนะคะ
นี่คึกคักทุกจังหวัดเลยนะ
ถูกจังหวัดเลยนะคะ
ครับ